น้องบ่อพลอยนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ มางานวันเกิดคุณพี่น้ำเพชรนะคะ ลูกสาวนะคะ มากับคุณแม่บัวขาวบัวขาว อย่าพึ่งอย่าพึ่งคุณแม่พี่น้ำเพชรนะคะ บอกว่าเชิญรับประทานแต่ว่าลูกสาวเรากินก่อนคนอื่นเขาเลยนะคะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อค่ะ วันนี้นะคะ น้องบ่อพลอยนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ มางานวันเกิดคุณพี่น้ำเพชรนะคะ พี่น้ำเพชรนกแก้วเนาะนี่เลยนะคะ พี่น้ำเพชรเนาะตอนนี้นะคะ ลูกสาวนะคะ มากับคุณแม่บัวขาว <laughs> ไม่ใช่นะคะ มากับพี่ชายนะคะ มากับพี่บัวขาวตอนนี้เดินทางมาเหนื่อยๆก็ขออนุญาตกินนมก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะนะคะ ไปไหนลูก ไปไหนลูก <laughs> ก็จะมีเชือกหนึ่งนะคะ ที่ไม่อยู่นิ่งๆเลย <laughs> จะเดินไปหาของกินเลย <laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> เดินมาเหนื่อยๆนะคะ ขออนุญาตชิมก่อน โอ้ย พอก่อนลูกใจเย็นๆได้แตงโมมาแล้ว <laughs> พอใจแล้ว <laughs> โอ้โห พี่ๆก็ยืนมองอยู่นะคะ ลูกสาวเราก็กินแบบไม่สนใจใครเลยนะคะ มาถึงกินเลย ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> คุณแม่พี่น้ำเพชรนะคะ บอกว่าเชิญรับประทานแต่ว่าลูกสาวเรากินก่อนคนอื่นเขาเลยนะคะนี่ <laughs> ขอบคุณพี่น้ำเพชรมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณพี่น้ำเพชรนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะฝั่งทางก็จะเป็นคุณแม่สายฟ้านะคะ นี่เลยค่ะพี่น้ำเพชรเนาะเจ้าของวันเกิดนะคะโอ้โห อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าเลยนะคะ ลูกสาวของเราจัดการแต่แตงโมเลยนะคะณตอนนี้ อือหือ <laughs> ใช่ค่ะ <laughs> บุกโบมาแต่โบก็จะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตดึงก่อน พี่ๆจะได้มองเห็นโบหนูด้วยนี่ นี่ เป็นความน่ารักนะคะของพี่น้องช้างของเราเนาะครอบครัวช้างของเรานะคะ ก็จะมีแตงกวา มีกล้วย มีแตงโม มีหญ้านะคะ มีมันแก้ว มีหลากหลายอย่างมากเลย
นี่ชื่อน้องตะวันใช่ไหมคะ
ครับน้องตะวันครับ
โอ้โห
นะเพิ่งมาจาก
ไม่ใช่ ไม่อันนั้นน้ำทิพย์ครับ
พัทยา เพิ่งมาจากพัทยา
อิ่มหนำกันทุกๆเชือกเลยนะคะ
ครับ นี่ครับทางน้ำทิพย์อิเลฟเฟนสุรินทร์
มาจากพัทยาเนื่องจากโควิด
โควิดครับไม่มีแขกตกงานอยู่
อือหือ
ตกงานตั้งแต่มกรา
หน้านะคะ โอ้โหเห็นของกินแล้วตั้งใจมากเลยนะคะนี้
ลูกสาวเราค่อนข้างจะหาแตงโม หาแตงโมให้ลูกก่อน อือหือ
ค่ะ
โอ้โหจัดการแต่แตงโมเลยกรวบ
เพิ่งเปิดมา
ติดตาม
กรวบ
ก็ต้องให้เขาถอนไม่ต้องเรียกเขามากิน
<laughs> อิ่มกันทุกๆเชือกเลยนะคะนี่
เหมือนคนนั่นแหละเอาโมเมลูกโมเมนานๆจะได้ออกงานทีลูก ไม่ค่อยได้มี
<laughs>
ไหนยังไงคะคุณพ่อไหนอะไรยังไงคะ
งานเพราะ ว่าเขาไม่มีช่องยังไม่มียอดนะครับ
โอ้โห
น้องโมเมนี่ตั้งท้องเหรอคะ
เพราะช่วงวันที่ ครับตอนนี้11 เดือน
11
เดือน
พี่
เดือน
หน้าครบ1 ปีครับผม
บัวขาวกับลูกสาวของเราไม่สนใจใครเลยนะคะนี่
ช่วงนี้ยังไม่มีช่องนะครับเพราะว่าวันที่5ที่เจออุบัติเหตุโทรศัพท์ก็ยังใช้รุ่นนี้อยู่เลยครับ
<laughs> โอ้ย
รุ่นนี้ครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรสักอย่างครับก็เจออุบัติเหตุลมฝนที่ประเทศที่โกดังที่อยู่นะครับเลยยังไม่มีครับ
<laughs> ยัมมี่ไหมคะลูกโอ้โห
ครับยังไงก็ฝากด้วยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับ
เมื่อก่อนคุณแม่พี่หนุ่มก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกันค่ะ
แตงโมกรวบหลับตากิน
ครับ
ทนมาก
เลยนะคะ
ผม
ค่ะ
ลูกสาวเรา
ยังไงก็ฝากโมเมด้วยนะครับ
<laughs> โอ้โห
ครับฝากทุกช่องเลยนะครับ
ค่ะ
น้องโมเมนะคะในตัวช่วงนี้นะคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเจ้าของวันเกิดนะคะ พี่น้ำเพชร น่ารักมากๆเลย โอ้โห ฝั่งทางนั้นจะเป็นพี่อรไทยนะคะ เป็นพี่สาวของน้องบ่อพลอยนะคะ พ่อเดียวกันแต่ว่าต่างกันแค่คนละแม่เนาะ
มือน้อย
นี่นะคะ พี่อรไทยฝากช่องคุณพี่อรไทยด้วยนะคะ ทางอรไทยเนาะแล้วก็ช่องพี่ น้ำเพชรนะคะ น้ำเพชรนกแก้วเนาะ
ตัวเล็ก
<laughs> พี่บัวขาวกินแต่
ตัวไม่ใช่
แตงกวากับเอียงนะนี่
ตะวันเขาอยากอยู่กับพี่บ่อพลอย
<laughs>
ตะวันเขาอยากอยู่กับพี่บ่อพลอย ไม่มาเหรอ เก็บแล้วเก็บกล้วยมาให้เขาก็ได้เก็บกล้วยมา
น้ำเพชรอยู่ข้างหน้าเพื่อนเลยนะครับ
อ่ะกินกล้วยลูกหม่ำกล้วย
ข้างหน้านะครับ
ดูค่ะกินโอ้โห โอ้
น้ำเพชร
นี่นะคะ
กระยาน
โต๊ะจีนช้างวันเกิดพี่น้ำเพชรนะคะ
ยันง่ามั้ง
อิ่มหนำสำราญกันทุกๆเชือกเลย
ดูน้องขังน้องขัง
โอ้โห
เอาลูกนี่ของหวานจะได้บำรุง
<laughs> หม่ำ
ฝากช่องเด้อ
นมจะได้โตขึ้นใหญ่
กล้วย
น้ำทิพย์ ฝากช่องหน่อย
ค่ะ
น้ำ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวฟังนี่ค่ะ
บัว
อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝากช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์ด้วยนะคะ น้องเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
ค่ะ
หนีโควิดมาจากระยองนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ ติดตามช่องพี่น้ำทิพย์ด้วยนะคะ หนีโควิดมาจากระยอง มาไกลเลย <laughs> มาไกลเลยนะคะ
มาจากระยองครับตกงานด้วยครับ
พิษโควิด ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกๆเชือกเลยนะคะ ลูกสาวของเราทำไมถอยล่ะ <laughs> อาหม่ำกล้วยอยากกินกล้วยขอกล้วยหน่อยนะคะ อึ๊บ อ่ะลูกอ่ะกินกล้วยหม่ำมา
ไปสู้สู้
น่ารักทุกๆเชือกเลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นพี่ทองแท่งนะคะ ช้างแฝดเนาะ โอ้โห คุณแม่สายฟ้าก็อยู่มุมนู้นค่ะ คุณพ่อใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ลูกก็ชื่อสายฟ้าฝากติดตามช่องพังสายฟ้า Elephant ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องเจ้าของวันเกิดนะคะ พี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
น้องตะวันนะคะไปฝากคุณแม่ค่ะ
<laughs>
พี่สาวอยู่นู่นเลยครับพี่สาว
พี่สาวอยู่ทางนู้น <laughs>
เป็นน้องสาวของพี่อรไทยนะพ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะคะ
อร่อยไหมครับ โอ้โห งำ โอ้โห
เขามีกล้วยนะคะ มีกล้วยไปฝากแม่กับพี่สาวที่บ้านด้วย
ถึกใจค่ะ โอ้โห อิ่มท้องด้วยได้ของฝากด้วย <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นพี่บัวขาวนะคะ แล้วก็ลูกสาวของเรานะคะ สังเกตได้เลยว่า ท้องเนี่ยเริ่มจะ เต็มพิกัดแล้วนะคะ ในตอนนี้ <laughs> นี่ก็เป็นความน่ารักของลูกๆของเรานะคะ อิ่มหนำสำราญกันทุกๆเชือกเลยวันนี้ บัว น่ารักมากๆเลย โอ้โห พี่บัวนี้จะกินแตงกวาแล้วก็ กินแตงกวาแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ พี่บัวขาว ขอบพระคุณนะคะ โบสวยๆนะคะ
โบพลอย
จากคุณพี่ FC นะคะ พี่เล็กขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยและก็น่ารักมากๆเลย อุ๊ย ลูกสาวของเรา ตดแตกแล้วค่ะ <laughs> พี่บัวก็เริ่มอิ่ม ลูกสาวเราก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ โอ้โห อ้วนมากเลย ดูพุงค่ะพี่ โอ้โห กดไม่ลงแล้วค่ะณตอนนี้
เอาไปฝากพี่น้ำทิพย์
กินมันแก้วด้วย กรวบ กรวบ โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้ อิ่มหนำสำราญกันทุกๆเชือกเลยอาบัวพี่บัวกินอะไรวะโอ้โอ้โอ้พี่บัวกินข้าวโพดนะคะ พี่บัวกินข้าวโพด
ตัวไม่ตัวให้เราเลย
อือฮึ โฟกัสที่โบแล้วกันนะคะ โบนี้ก็ไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่ <laughs> โอ้โห โอ้ กินไปด้วยเรอไปด้วย <laughs> โอ้ย ลูกสาวของเราเริ่มจะท้อถอยแล้วบ่ลูกอิ่มแล้วบ่ล่ะคะ อีหยังนี่ มามัมมามัมอ้อยนี่ลูกอ่ะ อันนี้กินกล้วยลูกกินกล้วย มามัมกล้วยดีกว่าอันนี้อ่ะ อุ้ยอยากกินข้าวโพดเหมือนพี่บัวเห็นพี่บัวกินข้าวโพดก็กินข้าวโพดตามพี่บัวนะคะตอนนี้
ได้กล้วยพร้อม
นี่ครับมุมข้างบนนะครับ ก็มีมาหลายเชือกนะครับ เห็นงาขาวๆนั้นเป็น หลวงพ่อทองคำนะครับ
โอ้มันในมันที่มันเป็นยีตาอาอ้วนเส้นนักเกียวตาอ้วนโบ
นี่ห่อไปด้วยนะครับ
พยาน
ตอนนั้นเจ้าของวันเกิดนะครับน้องน้ำเพชร
เอ้ยวันที่แล้วเฮ้ย
กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่สักนะ
ยัมมี่ที่สุด ยัมมี่มากๆค่ะวันนี้นะคะคุณแม่จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นการรวมตัวกันของลูกๆของเรานะคะ ขอให้คุณพี่น้ำเพชรนะคะและครอบครัวนะคะมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะคะ บ๊ายบาย คุณแม่สายฟ้ามาหาลูกแล้วค่ะ <laughs> คุณแม่สายฟ้ามาหาลูกแล้ว ใครมาหนูใครมา <laughs> แม่สายฟ้ามาหาลูกแล้วลูกไม่สนนะคะ ลูกยังหิวอยู่ <laughs> ฝากพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องคุณแม่สายฟ้านะคะ พังสายฟ้าอิเลฟเว่นด้วยนะคะ คุณแม่เนี่ยหุ่นสมบูรณ์มากๆเลย <laughs> ลูกสาวกินไม่สนใจใครทั้งนั้น พ่อกับพี่บัวอยู่ฝั่งนู้น เรากินอยู่ฝั่งนี้คนเดียวกับแม่สายฟ้า โอ้โห ที่สุด ที่สุด ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ